สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านมามามาแซ่บๆกันครับผม
มาช่างแม่ง กำลังมา
อาหารข้าวเช้าไม่กินเลยเนี่ย ไปภารกิจด่วนกับลุงมา ไปต่างจังหวัดมาไปต่างจังหวัดมา
อย่าง
จ่าเอ็มเข้าไปเลย
ไอ้พวก
ไม่จ่าอาร์ตพูดผิดไป
วันนี้ใส่ลายพราง
มามามาพี่มา
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวแม่ พามาช่วยทำของ เครื่องแกงทำไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ
ผัดมาหมดแล้วผักก็เราจะแกงอะไรเราก็ทำ
ส้มตำนะครับ
ผัดหมี่อะไรก็ผัดหมี่ได้มีพวก
จากกินอิ่มนี้แล้วก็
มา
นอนรับ
กินอิ่มแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
ไปนอนเล่นมา
บ้านนี่ก็เบิดมือ
เดี๋ยวช่วย
เรียกเบิดมือ
ให้ผมเต็มที่เลยนะ3 วันเนี่ย
มีลูกชิ้น
เดี๋ยวลุงดาออกไม่เด้อ
เนี่ยถ้ามีกระทะตอนนี้น่ะเตาตั้งอ่ะทอดลูกชิ้นแจกเลย
แม่ในบ้านครับ
ไม่มี
เอากล่องโฟมหน่อย
ป้า
ไปหน่อย
ยกเตาของหลังครัวหลังมาตั้งก่อนก็ได้น้ำมันมีแล้ว
เดี๋ยวหัวแก๊สเราหัวจ่ายแก๊สหัวเดียวนะมาด้วย ไอ้ที่ไม่ร้อนไม่เลิ้นก็เอามาเลยเผื่อถัดตัว
โอ้ผสมข้าวกำด้วยนะครับ ผสมข้าวกำด้วย
พี่จ๋าลูกจะเอาตอนปลาแดกมา
เขาเรียกข้าวเลย
ตอนปลาแดก
เขาเรียกว่าข้าวนี่
มีส่วนปลาร้าอร่อยอร่อยด้วยนะ
ไรเบอรี่ข้าวไรเบอรี่
กินแบบง่ายๆพี่น้องไข่เจียว
อันพี่โรเอามาให้เมื่อกี้
ไข่เจียว
พี่ยูโรเห็นมาจากบ้าน
แต่ช้อนที่เขาแข็งอยู่นะ
ให้แล้วค่ะ
พี่หนึ่งแล้วพี่ใครช่วยพี่ยูโรทำกับข้าวที่บ้านน่ะพี่หนึ่ง
โอ้ยตายแล้วว่าตั้งหึงบ่ได้โกด
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย แล้วก็ถอดแว่นเนาะ
โอ้เลขบ่ขึ้นนะ
ไม่ถอดแว่น ไม่ถอดแว่น
เสื่องเปรี้ยวครับเสื่องเปรี้ยวบูนเปรี้ยว
<laughs>
เสื่องเปรี้ยว
ลูกโป่งลูกโป่ง
โอ้เจล
จำเลยคุณลิสา
อันนี้ที่เราทักเมื่อคืนไง
กินแบบง่ายๆนะครับพี่น้อง FC
เราจะมาทำกับข้าวตรงนี้
ได้ location ตรงนี้เราล่มทั้งวันแหละ ล่มทั้งวัน
ลุงจิมไม่เห็นหน้าเลยถ้าลุงมาแล้วลุงจิมมานี่เลย
เอาเลยอะไร
น้ำส้มตำนี่
มาย่ามา ย่ามา
เผ็ดครับพี่
กินเขา
พี่เอาจิ้มกับน้ำน่ะ แล้วมันเผ็ดมาก
อันนั้นบ่อันนั้นบ่เผ็ด
อุ้ยให้พี่ดีเห็น
ไม่ ตอนจะกินอย่างนี้ไม่เผ็ดนะแต่จิ้มกับน้ำ
ยายเพิ่นเห็นได้เป็นบ่เต็ม ยายเพิ่นเห็นเป็นเด็ดขาดเด้อ หมดเด้อนี่
ยกบอกว่ายกมาให้ลุงเลย
โอ้
อ่ะน้ำแข็งแก้ว
ถ้าเพิ่นเห็นเนี่ยมาเที่ยวมานี่ตลอดแล้วเนี่ย
แก้วเยอะตีเลย
ได้ยาเขียว
เพราะว่าเดี๋ยว
ข้าวก็ กินแบบง่ายๆเนาะทอดไข่
กดแล้วบ่
เดียว
กดยัง
นะครับกดแล้วเลขขึ้นแล้วบัดนี้
กดแล้วเนาะ เลขขึ้นแล้ว
โอ้เหลียวเบิ่งเลขโมยเลขเอ้า บ่ได้กด
จะทายยังบ่เห็นหอดคนเห็นแต่กับเขา
ใช่ได้
ใช่ทางบักดวนกับบ่กด
ลืมกดครับเบิ่งเอ้าบ่ได้เห็นตัวเลขมันหลายเทื่อแล้วครับ
อันเป็นแคบหมูนะของแม่นก
ลูกยาวประดับสี
ของแม่นกนาแก่
No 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 ไม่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 
เอาเลย
แม่นกที่
กินตลอด
ร้านไหนมีส้มตำ
ลูกให้ลูก
แคบหมูมาเสิร์ฟ
อ๋อ
แต่ว่าคงไม่ทันแล้วจะหมด
ไม่ทันของแม่นกพอดี
เชียร์เนาะ ไม่เกรงใจกันเลยเนาะ
FC คุณ
กล้องเลย
คุณแคทพาเพลิน มีแคทพาเพลินมี วันนี้มีโรงทานของแคทพาเพลินมีของคุณพร นะครับ คุณออนอนงพรุ่งนี้ก็จะมีของคุณ สุธรอีกนะครับ แล้วก็มี อีกท่านหนึ่งนะแต่ไม่เอ่ยนาม
ดูนั่งยิ้มสั่งเขาอย่าง
ว่าจะให้เอ่ยนามเพิ่นก็บอกว่าไม่ต้องเอ่ยนามบอกว่าเป็น FC ลุงพลป้าแตนกับเขาว่า
ก็ใส่ลายพรางนะครับพี่น้อง
สายนี่ไงลูกลาก น่าจะไม่เปลี่ยน
ครับ เดี๋ยวเราไป
กินอะไรยัง
ทานข้าวก่อนนะครับ
กินแล้วบ่ คุณจิม
ครับผม
ข้าวยัง
กินแล้วกินตลอด
ไม่ต้องทำเยอะคลิป
อ๋อตอนนี้ที่ลุงแจ้งไว้ว่ามี100 แก้วเลยที่มีคนแจ้งความ
ใหญ่ห้องใหญ่
เดี๋ยวกลางคืนมาเดี๋ยวจะไม่ได้ทำนะลุง
เอา
ไม่มีคนดูหรอกไม่ต้องทำ
ใส่แก้วเปล่ามา
ครบแล้วบอกครบแล้วบอก
ยังไม่ครบเลย
แก้วแก้วแก้ว
ข้าวดิ
กินแล้วผมกินตลอดเลย
ลูกกินมา
กินแล้ว
คุณจะป้อน
เอ้ยป้อนนี่ป้อนจ่าดีกว่า
ไม่เอาคนที่มีเมียแล้ว
อันนี้นี่โซนนี่
ตอนนี้ไม่มี
นี่โซนนี่
ตัวที่ไหนเอาไปหาหมอลูกดูดิ
บ้านจะมีใช่ไหม
อันนี้ลุง
สายข่าวสายข่าวสายข่าวลูก
ใส่เกลือใส่เกลือ
โสดไม่ใช่บ่
ไม่ใช่ เราพูดถึงจ่ายเอ็มว่าตอนนี้ไม่มี
เห็นบอกว่าติดหนวดแล้วนี่
กลับบ้านจะมี
บอก
ใช่ครับ
จ่าลงคลิปแล้ว มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โสดที่ไหน เขาสละโสดแล้วแบบ
เรียกพี่นาทีพี่นาที
แฝงตัวอยู่ตอนนี้แฝงตัวอยู่
แฝงตัวอยู่
แฝงตัวอยู่
แม่อาชีน้ำนะน้ำแข็ง
นี่คุณนิสาป้อนคนนี้นี่ คนนี้โสดนะ
เอาได้ข่าวว่ากำลังมีความรัก
เอ้าแม่นบอก
เมื่อกี้แกยังมาบอกกูเลยแกชอบสีชมพู
เขาสีชมพูจริงเนาะ
นี่โสดโสดเหมือนกันครับโสดเหมือนกัน นี่ทุกท่านเดี๋ยวไปดูส้มตำ
โสดแต่หัวใจยังบอกว่า
ได้แล้วโอเค ไม่ได้แล้ว เออนี่ตรงนี้อ่ะทางนี้ให้น้องแกหน่อย เนี่ยถ้ามีเตามี ถ้าให้ใครยกเตามานะเราแจกทอดลูกชิ้นพิซซ่าแจกเลย อร่อยมากลูกชิ้นบุรีรัมย์อ่ะ
ไม่คิดว่าหรอก
ทอดแล้วก็น้ำจิ้มอะไรมีมาหมดแล้ว
แม่ ว่าแม่ไปยืนกินกันมา
ยืนกินเหรอ
เออลูกชิ้นกิน
ไปยืนกินกันมาแล้ว
เอามาจากของไอโรงงาน
มันอร่อยก็เลยซื้อมา
แม่นกเลยโรงงานที่ต่างๆที่ยกมา สองลังใหญ่อ่ะ
เมื่อวานคืนนี้ไปยืนกินกันที่หลัง
ครับ
น้องสาวที่ระเบียง ทุกคนจัดเตรียมครัว ไม่พอบอกกันเลี้ยงพระแค่นั้นแหละขน
ใส่มะกอก
เนื้อ ฮะ
พรุ่งนี้ใส่มะกอก ใส่มะกอก ใส่พริก เผ็ดมาก
อันนี้อะไร
ดอกแค
ดอกแคไงที่เมื่อคืนแม่ที่ให้หนูดูอยู่ข้างบ้านเขาอะที่มันออกดอก
แค่หน่อยหรอก
ดอกแคทำไมนะ มันไม่แตก
เดี๋ยวนั้นจะให้ได้
ดอกแค
คนค้าขอถ่ายรูป
ครับ
อ๋ออันนี้อ่ะ
เสียตังค์นะถ่ายรูปอะน้อย
ค่าน้ำแข็ง นะ ก็นั่นแหละที่450ใช่ปะ ก็นั่นแหละเอาไปเลย จ่ายไป ส่วนไอ้สีแดงมาเนี่ยหนูจ่ายแล้วนะ ไอ้สีแดงมาเมื่อกี้หนูจ่ายแล้ว
เอออันนั้นจ่ายมาแล้ว
ไม่เนี่ยที่มาลงเมื่อกี้หนูจ่ายแล้ว
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวเพราะว่ามาทีหลัง
แล้วอะไรมาทีหลังหนูจ่ายให้แล้วบอกเลย เออนั่นแหละไม่เป็นไร อะไรมาเอาบิลมาเปิดเลย
น้ำ
น้ำสิคะจ่ายยัง
พรุ่งนี้ไม่เผ็ดเนี่ย
ฝากแม่นี่จ่ายแม่
ไม่ไปถามลูกเราจะได้เอาเงินให้แก
พรุ่งนี้ไม่ค่อยเผ็ด พรุ่งนี้เผ็ดมาก
กินของเผ็ดแล้วต้องไปให้ถึง
นี่ปีที่แล้วแม่ถ่ายกับลุงพลน่ะ
เสียชื่อ
ครับ
คนบุรีรัมย์
ค่ะ ปีที่แล้วยังสวยยังแม่ยังสวย
ลุง เจ้าของสวนทุเรียน100 ไร่เลย
โม
อย่าเยอะขนทีเป็น10 ล้อส่ง แม่ แดงอ่ะ แกไม่เคยเปิดตัวแกเป็น FC ลุงแกสนับสนุนตลอด ซื้อนู่นซื้อนี่มาตลอด แล้วหนูเลยแกอยู่เบื้องหลังกับหนูตลอด แต่หนูเลยพาแม่ปาหนูพาไปหาลุง ทำบุญนะต้องเอาหน้า
ลาบอร่อยไหม
ไม่เอาหน้า
เออ ทำบุญไม่เอาหน้าทำทำไม
มา
อร่อยไหม
ทำคืออะไรพี่
ลาบ
เนื้อหรือหมู
ต้องบ้าๆแบบหนู
อยากชิมเหรออยากชิมเหรอ
เนื้อ
เอาตักสิ ตักสิ เอาพี่ยูโรทำ
ใส่กำลังนึ่งข้าวเหนียว
เอาเมื่อคืนค่อยไปดูไม่เห็นมีเนื้อที่บ้าน
แม่แดงแกมีแพปลา ส่งกุ้งอะตาม เป็นแบบ เป็นพันอะเป็นตลาดเจ้าของตลาด
แม่ เป็นซัพพลายเออร์เป็นคนกลาง
เป็นคนกลาง
ครับ
เจ้าของตลาด
เจ้าของตลาด
ไม่ได้เป็นเจ้าของเช่าเขา
เออแต่ว่า
เจ้าก็ได้เนาะ
ไม่เขาก็เรียกอย่างนี้แหละแม่เพราะเราเป็นเจ้าของร้านอะ
มหาชัยมหาชัย
มหาชัยอะ
ที่หนึ่งไปนอนมาแล้ว
นอนมาแล้วหาทางออกไม่ได้ใหญ่มาก
แหล่งรวมซื้อขายของสดมีประตูบ่
ออกมาจาก
ไปนอนไปแล้วใหญ่มาก หาทางออกไม่ได้
มหาชัยนี่ว่า
ลุงป่าช่างแม่งแฝงตัวอยู่แถวนี้นะหนูบอกไปก่อน
เอาเหรอ
จ้า
มาแล้วบ่
มา เอ็มมีราชการรับ กับนายตำรวจใหญ่ โอ๊ย ฉันไม่ยอมแพ้จะเสียชื่อเสียงคนบุรีรัมย์ เผ็ดแค่ไหนก็ต้องไปให้ถึง
เอาให้หมดแล้วพี่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
จ่าเอ็มถ้าเธอช่วยพี่หมดได้นะ
สวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย
จะผ่านโคราชจะไปหาพี่เลยนะจ่าเอ็ม
ปีที่แล้ว
เหมือนคนมีความลับเลย แววตา
แม่เหรอ แม่มีความรักเยอะแม่มีกิ๊กเยอะ
ไม่กล้าเปิดเผย
ย่าครับ ย่ากด
ลุงเป็นหมอดูด้วยเหรอ
ได้จังที่ละ
กด stop หรือกดออก
ได้เท่าไหร่ละ
ลูกแกดูออกว่าคน
10
ดี
10อ่ะพอ
แม่
ไม่งั้นแกไม่อยู่กับหนู